บทที่ สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สืบทอดที่ยากจะยอมรับ ลี่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อิงเทียนสิงคุณไม่จำเป็นต้องทดสอบถ้าฉันถึงขั้นตอนนั้นจริงๆฉันจะไปสำนักเสินซิงซงของคุณก่อนแน่ อิงเทียนสิงกำลังหลอกถามเขาในกรณีนี้ เขาจะไม่เปิดเผยความจริงที่ว่าแดนวิถีบูของเขาได้ก้าวเข้าสู่แดนนภาแล้ว ฮึม อิงเทียนสิงมองลี่เฉินด้วยสายตาเย็นชาและพูดอย่างเฉยเมย งั้นฉันจะรอคุณที่เสินซิงซง หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและเดินออกไปท่ามกลางสายตาของสมาชิกที่ทรงพลังทั้งหมด มารแดงมองไปที่หลี่เฉินและพูดว่า เจ้าสำนักอิงเทียนสงก้าวมาที่นี่ในครั้งนี้ เขาต้องมาเพื่อตรวจสอบความแข็งแกร่งที่แท้จริงของสำนักมารดังนั้นเราจึงไม่ควรปล่อยเขาไปนะครับ ลี่เฉินหัวเราะอย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดอย่างเย็นชา ถึงอย่างนั้นแล้วยังไงละตอนนี้สำนักมารของฉันแม้ว่าจะไม่มีฉันก็ยังคงมีคุณสมบัติที่จะครองตำแหน่งหนึ่งในห้ากองกำลังสูงสุดในเขาพนมมาร ในทางตรงกันข้ามเสินซิงซงถ้าไม่มีอิงเทียนสิงแล้ว เสินซิงซงจะสามารถอยู่รอดได้ไหม ไม่ทราบว่าจะรักษาหนึ่งในห้าของกองกำลังสูงสุดในเขาพนมมารต่อไปได้อย่างไร ลี่เฉินไม่หยิ่งยโสแต่หลังจากเห็นความแข็งแกร่งของหยางเฉินแล้ว ความกังวลทั้งหมดในหัวใจของเขาก็หายไป สำนักมารในวันนี้แม้ว่าจะไม่มีเขา แต่ก็ยังมีมารแดงที่มีฝีมือระดับกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น แม้ว่าความแข็งแกร่งของมารแดงจะยังไม่ดีเท่าอิงเทียนสิง แต่เขาก็ยังคงอายุยังน้อยและอิงเทียนสิงก็แก่มากแล้วหากให้เวลามารแดงสักสองสามปีเชื่อว่ามารแดงจะต้องเอาชนะอิงเทียนสิงได้อย่างแน่นอน นอกจากมารแดงแล้วสำนักมารยังมีผู้แข็งแกร่งอีกหลายคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของแดนเหนือเทพขั้นเก้าและพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากแดนนภาขั้นที่หนึ่งก็เหลืออีกเพียงครึ่งขั้นเท่านั้น แต่คนที่ทำให้เขาสบายใจก็คือหยางเฉิน ก่อนที่หยางเฉินจะตกอยู่ในอาการโคม่าเขาเอาชนะเนี่ยชิวได้ซึ่งเป็นกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นและความแข็งแกร่งของเนี่ยชิวควรอยู่ในระดับเดียวกับมารแดง กล่าวอีกนัยหนึ่งเนื่องจากหยางเฉินสามารถเอาชนะเนี่ยชิวได้เขาก็ต้องสามารถเอาชนะมารแดงได้เช่นกันแม้ว่าความพ่ายแพ้ของเนี่ยชิวจะเกี่ยวข้องกับความละอายใจหลายอย่างแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความแข็งแกร่งของหยางเฉินนั้นแข็งแกร่งมาก และหลังจากที่หยางเฉินตกอยู่ในอาการโคม่าอย่างรุนแรงเขาก็ได้ทะลุผ่านแดนวิถีบูและแม้กระทั่งปลดปล่อยพลังสนามเวทออกมา แม้แต่ลี่เฉินก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่สามารถมองผ่านหยางเฉินได้เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้หยางเฉินแข็งแกร่งถึงขั้นไหนแล้วและเขาเองก็เกรงว่าปัจจุบันหยางเฉินจะถึงระดับที่ไร้เทียมทานภายใต้แดนนภาด้วยซ้ำด้วยพลังฝีมือของหยางเฉินขณะนี้ก้าวออกไปทั่วทั้งโลกสามัญถ้าไม่มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาออกมาเองแล้วจะมีใครอีกที่จะสามารถทำอะไรเขาได้ และหมาชาวก็เป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายของเขาเวลานี้หมาชาวก็เป็นทายาทมารเมื่อหมาชาวได้ขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักมารในอนาคตหากสำนักมารมีเรื่องเดือดร้อนหยางเฉินมีหรือจะยืนดูเฉย ทันใดนั้นลี่เฉินก็มองไปที่หยางเฉินแล้วพูดขึ้นว่าคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าน้องหยางเราจะฟื้นตื่นขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้ในเมื่อฟื้นตื่นแล้วงั้นฉันก็จะไม่ปล่อยให้เสียเวลาอีกแล้วอีกสักพักก็จะจัดพิธีให้หมาชาวรับแต่งตั้งเป็นทายาทมารกันเลย คำพูดนี้ออกไปคนของสำนักมารทุกคนในบริเวณนั้นก็ตกตะลึงกันไปหมด หยางเฉินพยักหน้ามองไปที่ลี่เฉินพูดว่าตามแต่ท่านผู้อาวุโสลี่เห็นควร เขาไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องหมาชาวมาเข้าสำนักมารนี้ กลับรู้สึกเห็นด้วยเอาอย่างมาก แน่นอนว่าไม่มีความเห็นต่าง แต่ทว่าผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆตอนนี้ต่างก็ตกตะลึงกันหลายๆคนมองไปที่มารแดงอย่างจงใจ มารแดงในขณะนั้นก็ตกตะลึงกับการตัดสินใจของลี่เฉินนี้ดูน่าอัศจรรย์ใจมาก ในสำนักมารมารแดงจึงใช่ตัวเลือกที่มีคุณสมบัติพร้อมที่สุดในการรับเลือกเป็นทายาทมาร อายุเพียง สี่สิบเก้า พลังฝีมือก็มีถึงกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นแล้ว มองกว้างไปในโลกสามัญจะมีได้สักกี่คนที่จะก้าวถึงกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งในอายุเพียงไม่ถึงห้าสิบ ประเด็นสำคัญที่สุดคือมารแดงเติบโตขึ้นมาในภูเขามารตั้งแต่เด็กเป็นคนพื้นที่แท้ๆของสำนักมาร เคยมีคุณูปการให้กับสำนักมารก็ไม่น้อย นอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นลูกศิษย์โดยตรงของลี่เฉินอีกด้วย ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีหมาชาวเขาก็เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อมที่สุดที่จะเป็นผู้สืบทอดเจ้าสำนักมารนั้น และเหล่าบรรดาผู้แข็งแกร่งในสำนักมารทั้งหมดต่างก็ปฏิบัติต่อมารแดงในฐานะผู้สืบทอดเจ้าสำนักมาก่อนแล้ว แต่มาตอนนี้จู่ๆลี่เฉินกลับมาบอกกับทุกคนว่าจะให้หมาชาวมาเป็นทายาทมาร และในสำนักมารทายาทมารก็คือผู้สืบทอดเจ้าสำนัก รอให้เจ้าสำนักคนก่อนเสียชีวิตไป หรือหลังจากก้าวขึ้นไปสู่แดนนภาต้องออกจากสำนักมารไปแล้ว ก็จะเข้าสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคนต่อไป ท่านเจ้าสำนักขอท่านได้โปรดทบทวนให้รอบคอบด้วย หมาชาวเพิ่งจะเข้ามาอยู่กับสำนักมาร ถึงแม้จะมีพรสวรรค์ที่เหนือคนทั่วไปมากก็จริงอยู่ แต่ก็เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็จะตั้งให้เขาเป็นทายาทมาร ดูไม่น่าจะเหมาะสมเลย ใช่คนเพิ่งเข้ามาอยู่สำนักมารจะใช้คุณสมบัติอะไรมารับกับตำแหน่งทายาทมาร ฉันว่ามารแดงนี่แหละจึงจะมีคุณสมบัติเป็นตัวเลือกให้เป็นทายาทมารที่สุด ท่านเจ้าสำนักขอท่านได้โปรดพิจารณาทบทวนใหม่ด้วย ชั่วขณะหนึ่งสมาชิกทุกคนของสำนักมารในปัจจุบันโห่ร้องต่อกัน หลังจากเกลี้ยกล่อมเขาไม่มีใครสนับสนุนการสืบทอดตำแหน่งทายาทของหมาชาว ลี่เฉินดูเหมือนจะคาดหวังฉากนี้มานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่แปลกใจเลยเขาเพียงแค่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เรื่องนี้ได้รับการตัดสินแล้ว และไม่มีการพูดคุยกันอีกต่อไป อีกครึ่งชั่วโมงพิธีสืบทอดทายาทจะถูกจัดให้เป็นหมาชาว หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและจากไปทันที สมาชิกทั้งหมดของสำนักมารมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ลี่เฉินตัดสินใจอย่างเร่งรีบขนาดนั้นเลยหรือที่จะทำให้หมาชาวเป็นทายาทสำนักมาร ดวงตาของมารแดงเป็นสีแดงกำปั้นของเขากำแน่นและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ มารแดงคุณคือทายาทมารในใจของพวกเราคุณเป็นศิษย์ที่สำคัญที่สุดของเจ้าสำนัก คุณควรพูดคุยกับเจ้าสำนักโดยเร็ว และท่านจะเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน ใช่คุณควรพูดคุยกับเจ้าสำนักโดยเร็ว เจ้าสำนักไม่สามารถนำคนใหม่มาเป็นทายาทได้ สมาชิกทั้งหมดของสำนักมารล้อมรอบมารแดงทีละคนมองไปที่เขาแล้วพูด ดวงตาของมารแดงแข็งทื่อเขาเหลือบมองทุกคนและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในเมื่อนายท่านตัดสินใจเช่นนั้น ต้องมีเหตุผลของเขาและพวกเราก็เชื่อฟัง หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังและจากไป บทที่ สองพันสองร้อย ห้าสิบแปด สมาชิกที่มีอำนาจทั้งหมดของสำนักมารต่างดูกังวลพวกเขายอมรับว่าพรสวรรค์ด้านวิถีบู๊ของหมาชาวนั้นแข็งแกร่งมากแต่หลังจากนั้นทั้งหมดเขาก็เพิ่งเข้าร่วมสำนักมาร คุณหยางเจ้าสำนักให้ความสำคัญกับคุณมากและหมาชาวก็เป็นน้องชายที่ดีของคุณเพื่ออนาคตของสำนักมารโปรดเกลี้ยกล่อมให้เจ้าสำนักช่วยตัดสินใจใหม่ด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นมองไปที่หยางเฉินแล้วพูดอย่างอ้อนวอน หยางเฉินมองอีกฝ่ายอย่างไร้ความรู้สึกเมื่อลี่เฉินบอกเขาว่าวางแผนที่จะตั้งหมาชาวเป็นทายาทหยางเฉินคิดว่าผู้คนจากสำนักมารจะต้องมีความคิดเห็นมากมาย เป็นไปตามคาดยังไงก็ตามนี่เป็นโอกาสสำหรับหมาชาวหากเขาสามารถเป็นทายาทได้หมาชาวสามารถเพลิดเพลินไปกับทรัพยากรในการฝึกฝนระดับสูงของสำนักมารและความแข็งแกร่งของเขาจะพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาของหมาชาวไม่เพียงแต่เขาจะไม่ขัดขวางหมาชาวจากการสืบทอดตำแหน่งตรงกันข้ามเขาจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ หยางเฉินมองไปที่กลุ่มผู้มีอำนาจของสำนักมารและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าขออภัยหมาชาวเป็นน้องชายของผมและผมก็สนับสนุนเขาอย่างมากในการสืบทอดตำแหน่งนี้ กลุ่มผู้มีอำนาจของสำนักมารไม่สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของลี่เฉินได้เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้พวกเขาทำได้เพียงเลือกที่จะยอมรับมัน ในเวลานี้ที่สำนักมารในห้องโถงสไตล์โบราณที่หรูหราหลี่เฉินมองดูมารแดงที่ยืนเคารพต่อหน้าเขาและทันใดนั้นก็พูดว่ามารแดงนายคิดอย่างไรกับฉันที่ปล่อยให้หมาชาวสืบทอดสำนักมาร มารแดงส่ายหน้าพูดเสียงทุ้มต่ำว่าท่านอาจารย์ทำเพื่ออนาคตของสำนักมารความอัจฉริยะวิถีบู๊ของหมาชาวสูงมากอายุเพียงยี่สิบเจ็ดก็มีพลังฝีมือถึงแดนเหนือเทพขั้นห้าชั้นยอดแล้ว แน่นอนนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ที่หมาชาวมีลูกแก้วกระหายเลือดของตระกูลบูโบราณไปหลี่การฝึกพลังสายมารจะเป็นตัวช่วยทำให้พลังฝีมือของเขาผสานเข้ากันกับวิชาสายมารได้ดียิ่งขึ้นซึ่งเป็นการทำให้พรสวรรค์ในวิถีบูของเขาเก่งกาจมากยิ่งขึ้น ด้วยพรสวรรค์วิถีบูของหมาชาวภายในอายุสี่สิบเป็นไปได้อย่างสูงว่าจะก้าวบรรลุสู่แดนนภาได้ มารแดงไม่ได้เก็บงำการแสดงความชื่นชมที่มีต่อหมาชาวโดยไม่ได้มีการเสแสร้งใดๆเป็นการชื่นชมอย่างจริงใจสุดๆสีหน้าลี่เฉินพอใจพยักหน้าแล้วพูดไปว่านายพูดถูกต้องความอัจฉริยะทางวิถีบูของเขาสูงมากอีกยังมีลูกแก้วกระหายเลือดอยู่กับตัวความจริงแล้วลูกแก้วนี้ไม่ใช่ของวิเศษประจำตระกูลไปหลี่หรอกอันที่จริงแล้วเป็นของวิเศษประจำตระกูลมารเพียงแต่เคยถูกบรรพชนของบ้านตระกูลไปหลี่แย่งไปครอบครองจึงกลายเป็นที่เข้าใจว่าเป็นของวิเศษประจำตระกูลไปหลี่ สำหรับหมาชาวที่มีสายเลือดตระกูลไปหลี่อยู่เมื่อได้ฝึกฝนพลังวิชาสายมารก็ยิ่งจะเข้ากันกับลูกแก้วกระหายเลือดและมันจะระเบิดเอาอานุภาพที่แท้จริงของลูกแก้วนี้ออกมา แต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงในการตัดสินใจของฉันที่ให้เขามาสืบทอดเป็นทายาทมารเพราะหยางเฉินเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายของหมาชาวพรสวรรค์วิถีบูของเขายิ่งสูงน่ากลัวถึงเวลานี้ยังแค่เพิ่งก้าวเข้าแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นปลายแต่กลับมีพลังฝีมือจริงๆแค่รองจากแดนนภาเท่านั้นยิ่งกว่านั้นยังปลดปล่อยสนามเวทออกมาได้คนประเภทนี้ต้องมีที่มาไม่ธรรมดาเอาสำนักมารไปผูกไว้อยู่กับเขาสำหรับสำนักมารแล้วร้อยทั้งร้อยมีแต่ได้ประโยชน์อย่างไม่มีเสีย มารแดงพยักหน้าคิดไปถึงตอนที่ตัวเองได้อาศัยสนามเวทที่หยางเฉินปล่อยออกมาใช้ต่อสู้กับอิงเทียนสิงได้อย่างดุเดือด จึงพูดด้วยรู้สึกยอมรับนับถืออย่างยิ่งว่าเด็กหนุ่มคนนี้เก่งกาจเอามากๆน่ากลัวรองจากกลุ่มนักบู๊โบราณ คงจะไม่มีใครเทียบกับเขาได้คงมีแต่กลุ่มนักบู๊โบราณระดับกลางและระดับบน จึงจะหาที่เก่งกาจขั้นอัจฉริยะระดับนี้ได้ ลี่เฉินพยักหน้าพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าสำนักมารในทุกวันนี้มีศัตรูมากมายหลายๆคนจ้องมาที่สำนักมารและแดนวิถีบูของฉันเองก็ทะลุเข้าถึงแดนนภาแล้ว วันนี้ที่อิงเทียนสิงมาสำนักมารเรา ความจริงก็คือจะมาสืบดูสถานะของฉัน คิดว่าคงอีกไม่นานนี้แล้วแหละเรื่องการทะลวงถึงแดนนภาของฉันคงต้องถูกเปิดเผย ถึงเวลานั้นก็ต้องไปจากสำนักมารแล้วจริงๆเมื่อถึงวันที่ฉันต้องไปจากสำนักมาร อาศัยนายคนเดียวไม่มีทางจะต้านรับพวกอิทธิพลกลุ่มอื่นๆได้นอกจากจะหาแนวร่วมพันธมิตรที่เหมาะสม จึงจะทำให้สำนักมารมีที่ยืนอยู่ได้ในภูเขาพนมมารนี้ต่อไป และหยางเฉินก็คือแนวร่วมพันธมิตรที่เหมาะสมที่สุด แต่คนระดับนี้จะให้เขาสมัครเข้ามาอยู่กับสำนักมาร ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดและเขาก็ไม่มีทางยอมเข้ามาด้วย แต่หมาชาวพี่น้องของเขาคนนี้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อัจฉริยะวิถีบูของเขาก็โดดเด่น ให้เขามารับสืบทอดเป็นทายาทมาร ดูจะเหมาะสมที่สุดแล้ว มารแดงเข้าใจดีในความหมายของลี่เฉิน พลางพยักหน้าเล็กน้อยพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า ท่านอาจารย์ผมเข้าใจดี ท่านโปรดได้วางใจถึงท่านไปอยู่โลกบูโบราณผมก็จะอยู่ช่วยหมาชาวอย่างสุดความสามารถ เพื่อร่วมกันปกป้องสำนักมาร ลี่เฉินรู้สึกปลื้มใจเต็มใบหน้า เขารู้ดีถึงแม้เขาไม่ได้พูดแบบนี้หลังจากที่เขาจากไปมารแดงก็จะไม่ทรยศต่อสำนักมารแน่ ทันใดนั้นเขาก็หยิบขวดหยกที่สวยงามออกมาและส่งให้มารแดง พอมารแดงเห็นขวดหยกขาวใบนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไปในฉับพลันเสียงดัง ตุบ คุกเข่าลงแทบเท้าลี่เฉินพูดขึ้นมาอย่างร้อนรน ท่านอาจารย์นี่ท่านคิดจะทำอะไรหรือ ลี่เฉินมองมารแดงด้วยความเอ็นดู บนใบหน้าเต็มอิ่มด้วยยิ้มที่อบอุ่น เอ่ยปากพูดขึ้นว่า ยาสลายความทุกข์ยากเม็ดนี้เดิมทีฉันจะเอาไว้ใช้เองจะใช้ในตอนที่กำลังจะทะลวงเข้าแดนนภา สุดท้ายฉันนี้ดวงแข็งตอนที่เข้าถึงขั้นทะลวงแดนก็สู้ทนแบกรับอุปสรรคไหวได้ฉะนั้นจึงไม่ได้ใช้ยาสลายความทุกข์ยากเม็ดนี้ เวลานี้นายก็กำลังก้าวเข้ามาจุดนี้แล้ว ห่างจากช่วงที่ต้องทะลวงแดนอีกไม่นานแล้ว ยาสลายความทุกข์ยากเม็ดนี้ก็มอบให้นายเอาไว้รอถึงช่วงที่นายกำลังทะลวงแดนหากทนแบกรับอุปสรรคไม่ไหวก็ให้กินยาเม็ดนี้เข้าไปเลย ผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นในตอนที่จะทะลวงแดนนั้น ชิ้นส่วนของสวรรค์และโลกนี้จะตกอยู่ในหายนะ เฉพาะผู้ที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดใต้แดนนภาสามารถต้านทานได้ แต่ผู้ที่จะทะลวงผ่านหากมีข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย พวกเขาจะไม่สามารถต้านทานหายนะได้เลย ยาสลายความทุกข์ยากสามารถทำให้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของผู้บุกทะลวงแดนนภาแข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้เขาสามารถผ่านความทุกข์ยากแห่งแดนนภาไปได้อย่างราบรื่น บทที่ สองพันสอง ร้อยห้าสิบเก้า ยาสลายความทุกข์ยากนี้เป็นยาชนิดเดียวของสำนักมารเพื่อให้ได้ยาเม็ดนี้มาลี่เฉินเกือบจะเสียชีวิต ยานี้ไม่เพียงมีประโยชน์เมื่อทะลวงสู่แดนนภาเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภาชั้นหนึ่งขั้นต้นหลังจากกินยานี้แล้ว ยังสามารถทะลวงผ่านแดนเล็กๆได้ในทันที มารแดงรู้อยู่แก่ใจในความแค้นอันใหญ่หลวงที่ฝังใจลี่เฉินอยู่ เขากำลังมีความจำเป็นต้องเสริมเพิ่มพลังฝีมือตัวเองเช่นกัน แต่กลับเอายาสลายความทุกข์ยากนี้ที่เขาแลกมาด้วยชีวิตมอบให้กับตัวเอง ลี่เฉินมองมารแดงที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ยิ้มน้อยๆยื่นมือออกไปประคองมารแดงลุกขึ้น หลายปีมานี้นายทุ่มเททั้งกำลังกายใจให้สำนักมารมากมาย ฉันก็เห็นอยู่กับตาเดิมทีทายาทมารควรจะต้องให้นายเป็นผู้รับสืบทอด แต่เพื่อช่วยสำนักมารการที่จะผูกมิตรกับชายหนุ่มที่มีศักยภาพ ฉันต้องหันหลังกลับและมอบสิ่งที่เป็นของนายให้กับคนอื่น ยาสลายความทุกข์ยากนายเก็บไว้เถิดถือว่าเป็นการขอโทษจากฉันจากนั้นนายจงตั้งใจฝึกฝนพลังวิชาให้ดี เร่งให้ได้ก้าวสู่แดนนภาในเร็ววัน ฉันจะไปรอนายอยู่ที่โลกบูโบราณ มารแดงสะเทือนใจอย่างออกหน้าสองตาแดงก่ำมองไปที่ลี่เฉินเขานั้นได้ถูกลี่เฉินเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กจนโตในความทรงจำของเขา ลี่เฉินเปรียบเสมือนพ่อของเขาเองด้วยซ้ำ ถึงแม้ลี่เฉินได้มีการประกาศออกมาที่จะยกตำแหน่งทายาทมารให้แก่หมาชาว แม้เขาจะรู้สึกน้อยใจนิดๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีความคิดที่จะขอร้องให้ลี่เฉินเปลี่ยนใจ เพราะเขาเข้าใจอย่างดีหากลี่เฉินตัดสินใจไปเช่นนี้แล้ว ย่อมต้องมีเหตุผลของเขา มาจนถึงขณะนี้ลี่เฉินได้เอายาสลายความทุกข์ยากที่เขาแลกมาด้วยชีวิตให้ตัวเอง เขาก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีก รับไปสิ หลี่เฉินมองไปที่มารแดงพลางกล่าวเบาๆอีกครั้ง ครั้งนี้มารแดงไม่ปฏิเสธเขาหยิบขวดหยกด้วยมือทั้งสองข้าง พลางพูดด้วยดวงตาสีแดงว่า อาจารย์ไม่ต้องกังวลฉันจะทำงานหนักเพื่อฝึกฝนและมุ่งมั่นที่จะพบท่านในโลกบูโบราณโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน ผมจะร่วมมือกับท่านเพื่อสะสางความแค้นที่ฝังใจของท่าน อาจารย์ต้องรอผมนะ ลี่เฉินยิ้มและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ตกลงฉันจะรอนาย หลังจากพูดจบลี่เฉินก็ยืนขึ้นและพูดว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วไปจัดพิธีสืบทอดตำแหน่งทายาทมารให้กับศิษย์น้องของนายกันเถอะ ครับอาจารย์ มารแดงตอบรับอย่างรวดเร็วและจากไปพร้อมกับลี่เฉิน ในเวลานี้ในห้องโถงขนาดใหญ่ของสำนักมารบุคคลสำคัญในสำนักได้มาถึงกันแล้ว ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความไม่พอใจ และหลายคนก็พูดเสียงดังแสดงความไม่พอใจต่อการแต่งตั้งครั้งนี้ ในขณะนี้ชายผู้แข็งแกร่งที่เปล่งรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเดินเข้ามาจากภายนอก บนตัวปกคลุมไปด้วยเลือดทันทีที่เขาเข้าไปในห้องโถงเขาก็ตะโกนเสียงดังว่า เด็กเมื่อวานซืนที่มีวิถีบูเพียงแดนเหนือเทพขั้นห้าชั้นยอด จะไปมีคุณสมบัติอะไรที่จะเป็นทายาทสำนักมาร ฉันเกาสงคนนี้แหละไม่ยอมโวย ถ้าอยากให้ฉันเชื่อฟังเขาได้ แต่ต้องสู้กับฉันสักตั้ง ถ้าเขาสามารถเอาตัวรอดจากสามกระบวนท่าในมือของฉันได้ ฉันจะนับถือเขาเป็นทายาทสำนักมาร เกาสงหนึ่งในนายพลมารผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งมีวิถีบูที่แดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอด แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่กึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยสังหารผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นมาแล้ว การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้เกาสงมีชื่อเสียงและกลายเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดมหาอำนาจในภูเขาพนมมาร นอกจากนี้เขายังเป็นคนเดียวในสิบอันดับนั้นที่ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นเลยอีกต่างหาก เกาสงอย่าโอหัง ในเวลานี้มารแดงเข้ามาและตะโกนใส่เกาสง หมาชาวเป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือกและถูกอาจารย์แต่งตั้ง ฉันคงมิอาจยอมให้คุณยั่วยุเขาได้หรอกนะ อีกฝ่ายดูประหลาดใจมากเขานึกไม่ถึงว่ามารแดงจะช่วยพูดแทนหมาชาวซะงั้น คือต้องรู้ว่าในบรรดาสมาชิกที่ทรงพลังของสำนักมาร มารแดงคือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะกลายเป็นทายาท เกาสงตะคอกอย่างเย็นชาจ้องมองที่มารแดงและพูดว่าอะไรของแกมารแดง มันเป็นเรื่องของฉันว่าจะยอมรับหรือไม่ ไม่เกี่ยวอะไรกับแก ถ้าหากสามกระบวนท่าในมือของฉันเขาก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ งั้นเขาก็ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะต้องสืบทอดตำแหน่งทายาทแล้วล่ะ ถ้าเจ้าสำนักแต่งตั้งแกเป็นทายาท ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดแต่นี่ให้มดตัวกระจิตที่มีเพียงวิถีบูแดนเหนือเทพขั้นห้าชั้นยอดเป็นทายาท ฉันเกาสงนี่แหละคือคนหนึ่งที่จะปฏิเสธ ความโกรธในดวงตาของมารแดงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและลมปราณที่บ้าดีเดือดก็เคลื่อนไปทางเกาสงอย่างบังคับขู่เข็นในทันใด ทว่าเกาสงไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย และปล่อยรัศมีแห่งวิถีมารออกมา หรี่ตาไปที่มารแดงและพูดว่า หรือว่าแกวางแผนที่จะร่วมมือกับไอ้มดน้อยตัวนั้นที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิกสำนักมารต่อสู้กับฉัน มารแดงพูดอย่างเย็นชา อาจารย์รับหมาชาวเป็นศิษย์แล้ว ในกรณีนี้เขาเป็นศิษย์น้องของฉันและจากนี้ไปเขาจะเป็นบุตรแห่งมารหากมีฉันอยู่จะไม่มีใครสามารถเยาะเย้ยยุแย่ยั่วยวนเขาได้ เกาสงเสยยิ้มเย้ยหยันหยอกเย้า ถ้าเช่นนั้นฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามารแดงหรือปีศาจแดงอย่างแกมันจะแข็งแกร่งเพียงใด ทันทีที่คำพูดจบลงลมปราณวิถีบูของเกาสงก็เพิ่มขึ้นฉับพลัน และในชั่วพริบตามันก็มาถึงระดับกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นในทันที ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งในสำนักมารที่ทรงพลังทั้งหมดต่างจ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง มารแดงเองก็ประหลาดใจเช่นกัน ขอบเขตวิถีบูของเกาสงมาถึงระดับกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน บทที่ สองพันสองร้อยหกสิบ คนนี้ฉันขอ บรรดาผู้แข็งแกร่งของสำนักมารกล่าวด้วยความตกใจ เมื่อตอนที่เกาสงมีวิถีบูอยู่ที่แดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดเขาก็สามารถเอาชนะผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นได้ แต่ว่าตอนนี้เกาสงมีวิถีบูที่กึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น แล้วความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาจะขนาดไหน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของผู้แข็งแกร่งของสำนักมารจำนวนมากก็ร้อนรุ่มและพวกเขาต้องการที่จะเห็นว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสองนายพลแห่งสำนักมาร ก่อนหน้านี้เคยเป็นมารแดงแต่ตอนนี้วิถีบูของเกาสงได้ก้าวเข้าสู่กึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นแล้ว ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันยังไม่เป็นที่รู้จัก บูม มารแดงไม่ได้พูดอะไรไร้สาระเขากระทืบเท้าอย่างแรงและร่างของเขาพุ่งออกไปทางเกาสงโดยตรง ทันทีที่มารแดงขยับเกาสงก็เคลื่อนไหวเช่นกัน บูม วินาทีต่อมาทั้งสองปะทะกันและคลื่นพลังลมปราณวิถีบูที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นมาทันที และกวาดออกไปทุกทิศทุกทางราวกับคลื่นยักษ์ในทะเลที่บ้าคลั่ง ถอยไป สมาชิกที่ทรงพลังของสำนักมารทั้งหมดถอยกลับไปทีละคน มารแดงและเกาสงเป็นมหาอำนาจกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น เมื่อมองไปทั่วทั้งเขาพนมมารนอกจากมหาอำนาจทั้งห้าแล้วก็เป็นพวกเขานี่แหละ สำหรับผู้แข็งแกร่งเช่นนี้พลังงานที่ระเบิดในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยากหาใดเปรียบ หากไม่ใช่เพราะแนวหลังที่แข็งแกร่งของสำนักมาร ลมปราณการต่อสู้ที่ปะทุจากการปะทะกันระหว่างทั้งสองในตอนนี้อาจทำให้กลุ่มนักบู๊ที่อ่อนแอกว่าได้รับบาดเจ็บได้ ตูมตูมตูม ทั้งสองปะทะกันอย่างเมามัน สมาชิกที่ทรงพลังกลุ่มหนึ่งของสำนักมารตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่พวกเขาเห็น และมันก็เป็นบุญตาของพวกเขาจริงๆที่ได้เห็นสองผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาต่อสู้กัน ในอดีตในบรรดาสี่นายพลผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือมารแดง แม่ทัพมารอีกสามคนวิถีบูเพียงอยู่ที่แดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดเท่านั้น แต่ทว่าตอนนี้แดนวิถีบูของเกาสงก็มาถึงกึ่งแดนนภาแล้ว การต่อสู้ระหว่างทั้งสองเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มผู้มีอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้แดนนภา ในเวลานี้ในกลุ่มของสมาชิกสำนักมารที่ทรงพลัง ยังคงมีร่างเด็กหนุ่มสองคนอยู่ในหมู่พวกเขา ใบหน้าของหมาชาวเต็มไปด้วยความกังวล หยางเฉินที่อยู่ข้างๆเขาเฝ้าดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในเวทีด้วยสายตาที่เย็นชา เขารู้ว่าหากแก้ไขปัญหาของเกาสงไม่ได้ ก็เป็นเรื่องยากสำหรับหมาชาวที่จะสืบทอดตำแหน่งทายาทสำนักมารได้สำเร็จ ในสำนักมารมีผู้แข็งแกร่งชั้นนำส่วนใหญ่ และพวกเขาไม่พอใจอย่างมากกับการสืบทอดตำแหน่งทายาทของหมาชาว และตอนนี้เกาสงก็คือแกนนำคนเหล่านั้น หากมารแดงพ่ายแพ้ความเย่อหยิ่งของเกาสงจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในเวลานั้นแม้ว่าลี่เฉินจะแต่งตั้งหมาชาวเป็นบุตรแห่งมาร แต่เขาก็ไม่อาจทำให้ทุกคนศรัทธาได้ แต่มารแดงตัวนี้อยู่เหนือความคาดหมายของหยางเฉินจริงๆ เดิมทีเขาคิดว่ามารแดงจะเป็นคนที่ไม่พอใจมากที่สุด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น กลับกลายเป็นว่าเขาคือผู้สนับสนุนของหมาชาว ทำไมหยางเฉินถึงจะไม่รู้และเขารู้ว่าเรื่องนี้ต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับลี่เฉินแน่นอน เขาจะแพ้แล้ว ทันใดนั้นหยางเฉินก็พูดขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินหมาชาวก็ตกใจทันทีและรีบถามว่า พี่เฉินคุณหมายความว่าเกาสงกำลังจะแพ้ใช่ไหมครับ หยางเฉินส่ายหัว ปีศาจแดงกำลังจะถูกยิงเจ็ดต่อศูนย์นายไม่เห็นหรือ ใบหน้าของหมาชาวจู่ๆก็กลายเป็นแย่อย่างยิ่ง เขารู้ว่าหากต้องการสืบทอดตำแหน่งทายาทมารให้สำเร็จ เขาต้องจัดการกับเกาสงแต่ถ้าหากมารแดงแพ้จริงๆมันจะยากมากสำหรับเขาที่จะสืบทอดตำแหน่งทายาทนี้ บูม แน่นอนทันทีที่หยางเฉินพูดจบก็มีเสียงกระแทกอู้อี้ดังขึ้นและร่างของมารแดงก็ลอยขึ้นไปในอากาศสูงหลายเมตร ก่อนจะล้มลงกับพื้นอย่างแรงและเกาสงก็เอาเท้าเหยียบหน้าอกของเขาข้างหนึ่งพลางกล่าวนิ่งๆ แกแพ้แล้ว เกาสงจ้องมองไปที่มารแดงอย่างเหยียดหยาม มีความเงียบงันเกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ และทุกคนต่างมองดูฉากนี้ด้วยความตกใจ มารแดงผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านวิถีบูที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบร้อยปีที่ผ่านมาของสำนักมาร และได้ทะลวงเข้าสู่ขั้นกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นก่อนที่เขาจะอายุครบ ห้าสิบ ปีด้วยซ้ำ ไม่เพียงแค่นั้นแต่เขายังเป็นศิษย์เอกของลี่เฉิน เจ้าสำนักมารและในบรรดาสมาชิกที่ทรงพลังของสำนักมาร เขาเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดในการเป็นทายาท แต่ทว่าตอนนี้เขาพ่ายแพ้ให้แก่เกาสงแล้ว เสียงที่ไม่แยแสของคำพูดเกาสงเมื่อกี้ ราวกับค้อนหนักๆกระแทกเข้าที่หน้าอกของมารแดง มารแดงหน้าซีดไปชั่วขณะเขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะพ่ายแพ้ให้กับเกาสง เกาสงมองมารแดงด้วยสายตาเหยียดหยาม จากนั้นหันกลับมาและเดินทีละก้าวไปยังใจกลางเวที สายตาของเขากวาดไปยังผู้ชมและทันใดนั้นก็ตกไปในทิศทางของหม่าชาว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ไอ้หนูตราบใดที่แกสามารถต่อสู้กับฉันได้ครบสามกระบวนท่า แล้วฉันจะยอมรับว่าแกเป็นทายาทสำนักมารได้ ชั่วขณะนั้นสายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่หม่าชาวทันที หม่าชาวกำหมัดแน่นจ้องมองไปยังทิศทางของเกาสงและค่อยๆปลุกพลังของลูกแก้วกระหายเลือด ลมปราณวิถีบูที่รุนแรงได้แทรกซึมออกมาจากร่างกายของเขาโดยตรง เกาสงขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาสามารถรู้สึกได้โดยธรรมชาติว่าหมาชาวมีวิถีบูเพียงแดนเหนือเทพขั้นห้าชั้นยอดเท่านั้น แต่ในขณะนี้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีวิถีบูของเขาก็พุ่งสูงขึ้นไปถึงแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นยอดแล้ว ถ้าวิถีบูของหมาชาวไปถึงจุดสูงสุดของแดนเหนือเทพขั้นเก้า เขาจะระเบิดพลังออกมาได้ขนาดไหนกัน ในขณะที่หมาชาวกำลังจะขึ้นไปบนสังเวียน ทันใดนั้นก็มีมือหนึ่งวางลงบนไหล่ของเขา พลางกล่าวเสียงต่ำว่า ขอฉันเอง